กันนะคางหมูอันละ สามพัน บาทเอาไปทำหาอะไรก็ไม่ได้น่ากลัวน่ากลัวไม่เห็นมีความพรีเมียม วี ไอ พี เลยสู้แก้วกระโถนกูก็ไม่ได้แค่สองร้อยห้าสิบบาทมีความพรีเมียม วี ไอ พี ขนาดนี้ แค่สองร้อย สามร้อยห้าสิบบาทก็ได้ความพรีเมียมหรูหราหมาเห่า ถ้าซื้อหกร้อยห้าสิบบาทก็ได้ความหรูหราหมูเห่า หมูเห่าหมูเห่า เพราะว่าอะไรราคาถูกกว่ากาหมูตั้งเยอะ ราคาหมูถูกกว่ากาหมูตั้งเยอะมึงซื้อทำหาอะไรคางหมู คางหมูเอาไว้รักษาคางทูมว่าสั้น กูรักษาคางทูมหมด สามพัน กูไปโรงพยาบาลแป๊บเดียวก็หายแล้ว ไอ้สันดานต้องมาซื้อคางทูมคางหมูหาเหวอะไรเอามารักษาคางทูมหมด สามพัน กูจ่ายสามสิบบาทรักษาทุกโรคสองอาทิตย์คางทูมกูก็หายแล้ว กูมานั่งซื้อคางหมูปัญญาอ่อน สามพัน เอาไว้รักษาคางทูมโคตรปัญญาอ่อน คางหมูหาอะไรเอาไว้รักษาคางทูม โอ้ยกูจะขำ